เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน map All Star Tower Defense X นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ ที่ทุกคนควรจะมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ มีแล้วสบายแน่นอนนะเออคือเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ นั่นคือตัวของ Zeke นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนะ ซึ่งวิธีการได้นะครับก็สุ่มในตู้ได้เลยนะอืม เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับนะแถมเป็น meta ใน Trial ที่ สอง ด้วยนะครับนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมา สาธยายความเก่งของมันให้ดูก็แล้วกันนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะควรเล่นยังไงนะครับนะ ซึ่งในส่วนของ Zeke นะครับผมจะอัพไปทางด้านของสาย speed นะครับทุกคนนะนี่ สาย speed นะครับนี่ไหม speed นะครับอ่ะอัพตันเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่ะ ส่วนอ่า passive ที่ผมเลือกมานะครับผมจะเลือกเป็นตีเบิลสองช่องนะครับอ่าได้ตังหนึ่งช่องนะครับแล้วก็หลบนะซึ่งหลบเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับในการลง trial นะเออโคตรมีประโยชน์เลยนะครับอ่ะโอเคส่วนนิสัยนะครับที่ผมแนะนำจริงๆของ Zeke นะครับก็จะเป็นอ่า Corrupt นะครับหรือว่ากะโหลกม่วงนะซึ่งนิสัยนี้เป็นนิสัยที่ดีมากๆนะครับมันจะทำให้ตัวของ Zeke นะครับถอดตัวโล่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เห็นปะอ่า นะเหมาะสำหรับการลง trial สองสุดๆนะครับในตัวอ่า นิสัยของ Corrupt นะครับนะคู่กับ Zeke นะโคตรอร่อยนะครับ combo นี้นะแล้วก็ Zeke นะครับมีความสามารถพิเศษไอมี mechanic พิเศษนะครับก็คือเป็น Dynamic เอ แอล อี นะครับซึ่งรูปแบบการโจมตีมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนาะอืม ก็คือมันจะตีแต่ข้างหน้านะครับเพราะว่า Zeke เนี่ยเป็นลิงนะครับอืมโอเคนะ ไป เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดูก็แล้วกันนะครับกับเจ้า เอ็น พี ซี เอเลนเนาะอืมเป็นด่านของมันเองเลยนะครับนะซึ่งวิธีการ Evo นะครับเราก็ต้องมาคุยกับเอเลนตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้อ่า เจ้าอันนี้นะครับกี่อันผมจำไม่ได้นะน่าจะห้าอันนะครับนะในการ Evo โอเคไปเดี๋ยวผมเข้าไปไป ลองตัวให้ดูแล้วกันนะครับว่ามัน ควรค่าแต่แก่การหาและการปั้นขนาดไหนนะครับในส่วนของ Zeke นะเออเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะเออผมแนะนำเลยนะครับ คือมีแล้วคือแบบเล่นสบายมากนะครับตัวนี้นะ ไม่ว่าจะในการลง story ลง challenge นะครับลง trial สอง trial หนึ่งได้หมดเลยนะเออ นี่สามารถเอาไป เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะครับ Zeke นี่อ่า เดี๋ยวผมจะวางประมาณ ตรงนี้แล้วกันนะครับนะ อ่าซึ่ง Zeke นะครับวางได้ทั้งหมดสามตัวนะอืมแล้วก็วางเลยนะครับนี่เห็นปะ นี่นะครับมันจะเป็น Dynamic เอ แอล อี นะครับเป็น เอ แอล อี แบบพิเศษนะครับคือมันจะตีรอบนอกไม่ตีภายในระยะของตัวเองนะครับนะ ก็ตามนิสัยของลิงนะครับทุกคนนี่อ่ะ อัพไปนะครับก็ damage นะครับค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะสำหรับ Zeke นะครับนะ นี่ เอออ่าซึ่งผมแนะนำให้ อัพสาย speed ที่สุดแล้วนะครับ เพราะ Zeke เนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีฮิตเดียวนะ ซึ่งการโจมตีฮิตเดียวนะครับ ก็ควรที่จะอัพสาย speed นะ ให้มันตีเบิ้ลนะครับ นี่ บวกกับนิสัย corrupt ไปนะครับทำให้ถอดโล่ได้ง่ายมากๆเลยนะ อ่ะดู ดู อ่า แล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะตีเร็วนะครับ อ่า แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถตีแอร์ได้ด้วยนะครับ นี่ เป็นไฮบริดนะครับทุกคน ไฮบริดตัวแรกของเกมนะ เออ สามารถตีทั้งพื้นและแอร์ได้นะครับ เก่งมากๆเลยนะ Zeke อ่ะจะวางข้างหลังไว้ อ่ะ อ่ะแต่ข้อเสียนะครับ คือเราหามุมวาง Zeke ได้ยากนะครับ เพราะ Zeke เนี่ย วงมันใหญ่นะครับนะ เออ คือเราต้องหามุมวางดีๆนะ ไอ้ ปะ เออ นี่ ซึ่งเวลาเราเอาไปลง เอ็น พี ซี แล้วเราเลือกไอ อ่าหลบมาหนึ่งช่องนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้นะ เพราะบอสส่วนใหญ่ชอบ stun เรานะครับ มันก็จะมีประโยชน์ตรงนี้แหละนะ แถมตัวของ Zeke นะครับ ได้ damage แบบสุดๆเลยนะ damage คือแบบแรงมากนะครับทุกคน สี่หมื่นเลยนะ เออ นี่ ให้ดูเลย สี่หมื่นนะครับ นี่ ถ้าเป็น All Star นะครับ แสนกว่าเลยนะ เกือบสองแสนเลยนะครับทุกคน อ่ะ อ่ะ นี่ผ่าน อ่ะไม่ผ่านใช่ไหมเออ ไม่เป็นไรนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโหมด Infinity กันดีกว่านะครับ ว่าใช้งานได้ดีขนาดไหนนะสำหรับเจ้าตัวของ Zeke นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเรามาต่อกันในโหมดของ In กันดีกว่านะว่าตัวของ Zeke เนี่ยใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับนะ นี่อ่ะผมจะให้ดู หลายๆโหมดเนาะเออคือดูแค่ เอ็น พี ซี มันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เราต้อง ในโหมดอื่นด้วยนะอืม โอเค นะครับนะ นี่ เดี๋ยวรอตังค์แป๊บหนึ่งนะอืมแล้วก็ Zeke นะครับสามารถเล่นต้นเกมได้อีกแล้วนะครับ ทุกคนนะเป็นละครที่ค่าวางถูกมากนะครับ แค่ เก้าร้อย เท่านั้นอืมวางปุ๊บตีแอร์ทันที อ่ะ ซึ่งสามารถเอาไปเล่น story ด่านสุดท้ายได้ เอ เอฟ เค ได้นะครับอ่ะผมจะหามุมวางก่อนปั๊บ นี่อ่ะ ก็คือ damage ของ Zeke เนี่ยแม่งแรงมากนะครับ แล้วก็ตีเร็วด้วยนะเออขั้นแรกเนี่ยแม่งตีโคตรไวนะครับทุกคน คือเป็นตัวละครที่ตีไวมากนะขั้นแรกนะครับ อืม นี่อ่ะ ตั้ง up ไปก่อนโอเค นะครับ นี่อ่ะ ดู ระยะก็กว้างนะครับ แถมตีเร็วตีแรงนะครับ เอ โอ อี ก็ใหญ่นะเออ อ่าเห็นไหมมีตัวโล่มานะครับ ปกติ Zeke เนี่ยมันจะตีฮิตเดียวถูกไหมโล่มันจะไม่หายนะครับ แต่ถ้าเราเล่นคู่กับ Corrupt นะครับ คืออร่อยเหาะเลยทีนี้นะครับ บวกกับสาย speed นะครับ ที่ผมแนะนำไปต้นคลิปนะนี่ ด้วยการตีเบิ้ลนะครับ คืออร่อยสุดๆนะครับ สายนี้สาย speed นะครับ เล่นกับอะไรก็อร่อยนะครับ สาย speed ผมบอกเลย นะเป็นสายที่แบบว่ายอดนิยอดนิยมมากๆนะครับ ใน All Star ภาคนี้นะอืม เดี๋ยวผมอัพไปก่อน ดูแล้ว Zeke คือแบบ damage คือแรงมากนะครับทุกคน นี่สามารถเราเราสามารถเอาตัวของ Zeke เนี่ยไปไต่อินได้ด้วยนะเออเพื่อให้ติดบอร์ดนะ แต่ต้องหามุมวางดีๆนะครับข้อเสียของ Zeke คือมุมวางเนี่ยแหละนะมันหามุมวางได้ยากนะครับนะ นะเพราะวงมันใหญ่ปุ๊บเราก็หามุมวางได้ยากแล้วทีเนี้ย นี่อ่ะ ในจังหวะที่ตีเบิ้ลนะครับมันจะทำ damage ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะซึ่ง ถือว่าดีมากๆนะซึ่งทำ damage ซ้ำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตี ห้าพัน ถ้าตีอีกรอบยังไงก็โดน ห้าพัน นะครับนะ แต่โอกาสตีเบิ้ลเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะ Zeke มันก็ตีเร็วอยู่แล้วนะถึงต่อให้อัพขั้นสุดท้ายไปยังไงมันก็ตีแค่แปดวินะครับถ้าเกิดเราเอา skill ทีสาย speed ตันนะ นี่ปะ คือแบบ อร่อยห่อครับ combo set เนี้ยผมบอกเลย ดู นะตัวโล่คือแบบไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับนะ ยิ่งเป็นไทเอลสองนะครับที่มันมีตัวโล่แบบ อ่าโล่แบบเป็นร้อยเป็นเท่าไหร่อ่ะห้าสิบหกสิบนะเออคือ Zeke ถอดโล่ได้ไวมากนะครับนะ ถ้าเกิดใช้คู่กับอ่าคอลับนะคือถอดโล่ไวมากนะครับทุกคน แต่ข้อเสียของ Zeke เลยก็คือมุมวางเนี่ยแหละครับทุกคนอย่างที่บอกไปนะ อ่าค่อนข้างที่จะหามุมวางยากนิดนึงนะครับนะเนี่ยเพราะวงมันจะใหญ่มากๆเลยนะดูดิ เห็นปะ เออพอมอนเดินเข้ามาในระยะของลิงเนี่ยมันก็ ไม่ตีแล้วนะครับมันจะตีแค่รอบนอกเท่านั้นเนาะ อืม ข้อเสียก็มีแค่อย่างเดียวเลยครับคือมุมวางนะเออแล้วดูดิดูขนาด เอ โอ อี ของมันนะครับทุกคนคือกว้างมากนะเออแถมระยะเนี่ยโคตรไกล damage ก็ให้มาแบบ จุๆอ่ะผมบอกเลย ให้มาเน้นๆนะครับอืม ดู ดูแล้วกัน ดูดิ โอ้โห สบายจัดแต่ผมบอกเลยตัวเนี้ยถ้ามีติดทีมไว้นะครับนะ ใครที่มี All Star นะผมก็ แนะนำสาย speed เหมือนกันนะครับนะสำหรับคนที่มี Zeke อ่านิสัย All Star นะก็อัพสาย speed เหมือนกันนี่แหละนะเพราะว่า มันจะทำให้ตีเบิ้ลเนาะเออ ดู โอ้ยยิ่งเป็น All Star นะครับ damage คือแบบชิลมากเลยนะ Zeke All Star นะครับ นี่ไง ผมให้ดูเอาแล้วกันนะครับว่าควรหามาใช้ไหมควรปั้นหรือเปล่านะครับอืม คือ patch เนี้ยยังไงก็ต้องมี Zeke นะครับเพราะ Zeke แม่งขี้โกงมากนะเออเป็นตัวละครที่ขี้โกงมากนะครับนะ คือแบบ นี่ขนาดยังไม่มี All Star นะ damage เกือบเท่าบางตัวที่มี All Star นะครับอืม โอ้ damage โคตรแรงอ่ะผมบอกเลยคือถ้าในอนาคตอะเลเวลของ unit เนี่ยไม่ใช่แปดสิบแต่มันตันอยู่ที่สักประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็แรงนะครับ damage คือแรงมากนะอืม ตัวแอร์มาก็มีปัญหานะครับเพราะ Zeke ตีได้หมด นะอืมข้อเสียมีอย่างเดียวเลย หามุมวางไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้ามีมุมวางเมื่อไหร่ก็กินนิ่มนะครับนะ เก็บเรียบนะครับสำหรับ Zeke นะดูดินะครับ นี่เป็นตัวละครไฮบริดตัวแรกของเกมด้วยนะ เอออ๋อก็ใครก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีนะก็ผมก็แนะนำให้รีบหามาใช้กันก่อนอัปเดตนะ ซึ่งผมมองว่าอัปเดตหน้าเนี่ยยังไง Zeke ก็ต้องได้ใช้งานอีกแน่นอนนะอืมได้ใช้งานแน่ๆแหละอัปเดตหน้านะครับ ขนาดอัปเดตนี้ยังได้ใช้เลยโอเคนะครับ ก็นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาสาธยายความโหดของ Zeke ให้ฟังกันนะครับนะว่าเป็นยังไงนะ ก็ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ